พบเธอที่เยอรมันครับผม เวอร์ชั่นนี้ จัดเองครับ <coughs> หมาดข้อกัน มีคนเห็นเธอที่เยอรมัน แฟนเก่าที่ชื่อสาวจัน มีลูกนำกันสองคน เธอทิ้งครอบครัว เพราะผัวเก่ามันยากจน ตามหาก็บ่เห็นสน มีคนไปเจอที่เยอรมัน เธอสั่งความมาหาอ้ายกับลูก เดี๋ยวนี้เธอมีความสุข ไม่ทุกข์เหมือนอยู่กับฉัน ไม่กลับเมืองไทย ขอตายที่เยอรมัน ฝากเงินมาด้วยสองพัน เอาไว้ใช้วันลูกเข้าโรงเรียน มีผัวฝรั่ง เลยลืมแผ่นดินมารดา มีผัวชาวนา เคยพาลูกเมียนั่งเกวียน สู่สังคมใหม่ เมืองไทยเธออิดเธอเอียน ฉันชาติก็เปลี่ยน เป็นคนเมืองนอกเมืองนา มีคนเห็นเธอที่เยอรมัน บัดนี้ไม่ใช่อีจัน แต่เป็นมิสจันจิรา ขอบคุณสามวัย ยังมีกระใจข่าวมา สะเทือนใจหลั่งน้ำตา เมื่อแม่ถามว่า ลูกหนูอยู่ไหน โอ้บ่แม่นบ่แม่นผิดผิด เมื่อลูกถามว่าแม่หนูอยู่ไหน